หลายท่านที่เคยมาแล้วในอดีตนะคะ ก็คงจะแปลกใจว่าสถานที่ตรงนี้คือที่ไหน เพราะในสถานที่นี้นั้นคือนิโครธารามค่ะ เดิมเมื่อปีที่แล้วมานั้นเนี่ยยังไม่มีประตูนะคะ ครั้งนี้มาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นปรากฏว่ามีประตูเรียบร้อยแล้ว และถ่ายไปนี้จะเห็นนิโครธารามนะคะ เป็นสถูปที่วางที่ก่อเป็นอิฐเอาไว้อย่างที่เราเคยรู้เคยเห็นค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสหายธรรมนะคะ อีกสองท่านเหมือนอย่างเคยนั่นเอง เป็นช่วงหลังพัดพัดที่เป็นหลังเพลค่ะ เราทั้งหลายนั้นมีความเชื่อมั่นในกรรมสกตาปัญญา เชื่อมั่นในตถาคตโพธิสัทธาค่ะ ว่าในการเจริญกุศลไม่ว่าจะเป็นไปด้วยอามิสบูชา ปฏิบัติบูชาย่อมเป็นอุปนิสัยปัจจัยที่จะเข้าถึงมรรคค่ะ นี้กุฏิพระราหุลนะคะ นะคะ ตรงนี้เป็นกุฏิพระราหุล ตรงที่เห็นนั้นคือนิโครธาราม และตรงถัดไปนั้นเป็นที่ที่ทำเอ่ออะไรนะคะ ที่พระนางมหาประชาบดีได้กระทำกิจถวายสังฆทานค่ะนะคะ ในที่สองที่ตรงนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นที่ที่พระองค์ทรงทำยมกปาฏิหาริย์ และนอกจากนี้ก็ทรงโปรยฝนโบกอะไรคะ ขอรพัดนะคะค่ะ เพื่อให้พระญาตินั้นซึ่งเป็นผู้ที่มีมานะกล้า ได้เข้าถึงความอ่อนน้อมว่าบุคคลที่มานี้ถึงแม้จะเป็นบุตรหลานก็ตาม แต่แท้ที่จริงนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่เกินมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ทรงเป็นครูของมนุษย์และเทวดา เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ เพื่อมรรคผลนิพพานแก่เหล่าสัตว์ค่ะ ด้วยเหตุนี้เมื่อฝนโบกขรพรรษตกลงมาแล้ว ผู้ใดประสงค์จะให้ตกต้องตัวก็ตกต้อง แต่หากผู้ใดไม่ประสงค์จะให้ตกต้องตัวนั้น ก็จะไม่ตกถึงตนนั่นเองค่ะ เป็นฝนที่มีลักษณะเป็นสีแดงค่ะ เราทั้งหลายนั้นมาเข้าเฝ้าตามกราบพระบาทพระศาสดา ทรงมากระทำกิจด้วยยาตถะจริยา ก็คือมาโปรดพระญาติค่ะ ซึ่งจริยาของพระองค์นั้นมีสามประการ นั้นก็คือยาตถะจริยา โปรดพระญาติพุทธถจริยา ก็คือเป็นผู้ที่กระทำกิจเยี่ยงเดียวกับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และโลกัตถจริยานั้นคือดูแลโลกดูแลเหล่าสัตว์ทั้งปวงให้เหล่าสัตว์ทั้งปวงนั้นได้พ้นจากทุกข์ด้วยการถ้าเป็นคฤหัสถ์นั้นก็จะทรงแสดงอนุปุพพิกถาเพื่อให้จิตนั้นอ่อนน้อมอ่อนโยนค่ะและต่อมาก็ทรงแสดงในอริยสัจสี่เพื่อเขาเหล่านั้นจะได้เข้าถึงธรรมะอันประเสริฐที่ประณีตลุ่มลึก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเหล่าสัตว์ทั้งปวงนั้นเป็นผู้ที่มีจิต ไม่อ่อนโยนไม่อ่อนน้อมนะคะหยาบกระด้างยากแก่การที่จะเข้าถึงการ แทงตลอดในอริยสัจด้วยกิจทั้งสามคือ ปริญญากิจ ด้วยกิจ สี่ใช่ไหมคะปริญญากิจปหาตัพพกิจ สัจจิกากิจ สัจจิกาตัพพกิจและภาเวทัพพกิจนั่นเองค่ะขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงมากระทำกิจในญาตัถจริยาณนิโครธารามอันประณีตอันประเสริฐนี้ด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ